หมอบหน่อยหมอบหน่อย103โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องบอล บรรลัยช่างเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมจะเอา รถมา run-in หน่อยนะทุกคนคลิปที่แล้วที่รถผมแก๊กใช่ไหมผมเอารถไปเปลี่ยนลูกสูบมาแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขอยูเทิร์นไปวิ่งฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน ไปลองหน่อยละกัน โอ้ยยกอ่ะรถยกเลยว่ะเย้ยกหน้าว่ะ ไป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  วิ่งได้หรือเปล่า เอาดิ เอาดิเอาดิ120แล้วครับ120แล้ว120จะ103แล้วเว้ยอันนี้นั่งขี่ครับผมนั่งขี่โต้ลมเลย หมอบหน่อยหมอบหน่อย103ตัดตัดตัด ตัดแล้วครับผม ไม่ถึง104ว่ะ ตัดอยู่135นะครับผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ว่า ผมมอบอะผมมอบแล้วกล้องมันลงมันมองไม่เห็นหน้าไมค์นะเมื่อกี้เนี่ย แต่มันตัด135นะครับ โอ้อันนี้ขึ้นเนินนะอันนี้ขึ้นเนิน โอ้ยบิดติดมืออยู่เด้อ ไม่แกงแล้วทุกคนไม่แกงละคลิปที่แล้วมันแกงนะครับ จัดไป จะ3ตัด110ประมาณ110นะครับ120แล้วครับผม120แล้ว เฮ้ยเกือบ103เกือบ103เฮ้ยจะ103แล้ว103แล้วเว้ย103แล้วโหล เดี๋ยวเบรกก่อนนะครับผมยูเทิร์นก่อนชิบหายเดี๋ยวลืมเกือบเลยละ ขี่มาประมาณ103นะครับผมไม่ถึง ประมาณ500เมตรมั้ง600 700เมตรประมาณเนี้ยสเตอร์ตอนนี้ผมใช้14-29นะครับผม ตอนแรกจะลง28แต่ว่าสเตอร์มันลงไม่ได้แล้วนะครับผมมันติดดุมถ้าจะลงมันต้องเปลี่ยนดุมนะครับ เอาปะล่ะหมอบไปล่ะ เอานะครับ ไม่หมอบด้วยนั่งขี่ก่อนแล้วกันไม่อยากหมอบเลยทุกคน รถมันเยอะด้วย โอ้ยทางไม่ดี ทางไม่ดีเลย <laughs> ผมว่ามันขึ้นไวดีนะ อันนี้ กำลังอัด170น้ำมันE20 นะผมเว้ย เย้วัยรุ่นไอ้ตุ้ยวัยรุ่นทรงเดิม รถเดิมว่ะ โอ้ยเบิ้ลเล้าเรา เขาเบิ้ลเล้าเราอ่ะ <laughs> ฝุ่นเยอะเกินตามหลังรถบรรทุก มาแล้วแซงทางโค้ง แซงทางโค้ง รถเยอะมากรถเยอะมากครับ 120แล้วจะ103หรือเปล่า โอ้ยลมแรงอยู่เด้อ ลมแรงว่ะลมแรงว่ะ อ๋อลมแรงมากครับ รถเยอะด้วย แต่ถ้าหมอบแบบผมว่าตัดแน่นอน ตัดประมาณ135นะครับผมเกือบ104อ่ะ ผมไม่รู้นะตอนที่ผมดันมาฝั่งนู้นอ่ะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันตัด แต่มันตัดนะทุกคนสเตอร์นี้ตัดแล้ว พอเลยรู้เรื่องเดี๋ยวเลี้ยวก่อน รู้สึกว่าน้ำมันเหมือนน้ำมันมันจะบางนะ ผมใส่หัวฉีด6G นะครับผม ตัด แปลว่าลงสเตอร์ได้อีกนะครับผมเดี๋ยวไปลงสเตอร์ เอาเปลี่ยนเป็นสเตอร์หน้าก่อนแล้วกันนะครับสเตอร์หน้า15นะ15 29น่าจะขึ้น104เลยนะ เพราะว่าผม <laughs> จะไม่มีตังค์ซื้อดุมเลย ถ้ามันจะลงสเตอร์หลังมันต้องซื้อดุมใหม่อะใส่ดุมอะไรไม่รู้อะ หรือไม่ก็ต้องเอาดุมไปเจียนะครับผมแต่ว่า แถวนี้มันไม่มีโรงกลึงนะครับ แต่แคมดังนะ รถผมแคมมันดังอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าได้ยินป่ะนะ รถหนักด้วยรถผมอะ รถผมนี่ตะกร้าครบเนี่ยตะกร้านะมี กระจก โอ้รถผมหนัก โอเคครับผมวันนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมแค่เอาออกมาลองเฉยๆ ก็ใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับ ก็ วันนี้ก็ ขอลาตัวช่วยลาตัวบ้าเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับผม
Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.